สวัสดีครับพี่
เอา
คุณพี่ทำประกันหรือยังครับ
ทำทำไม
ดูสิครับพี่ อีกนิดเดียวรถจะชนพี่แล้วนะครับ
โอ้โหกระจอก อ้าว ไปไหนแล้ว อ้าว ไปทำไมตรงนั้นน่ะ
เรียนเชิญมาดูตรงนี้ครับพี่
ก็แค่หกสิบ
รถขับมาที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ความเร็วนี้ไม่ต่างกับตกตึก ห้า ชั้นเลยนะครับพี่ พี่อาจจะตายได้เลยนะครับ ถ้ารอดค่ารักษาพยาบาลเนี่ยทั่วไปก็ต้องมีแสนหกแสนเจ็ด พี่คิดว่าพี่จะจ่ายไหวไหม
มันวิ่งมาชนพี่ แล้วทำไมพี่ต้องจ่ายด้วย <laughs> ไอ้น้อง รู้จักไหมพรบรถชนอ่ะ
พรบผู้ประสบภัยจากรถ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ถ้าพี่เป็นอะไรขึ้นมาน่ะ เขาจ่าย
แค่ แปดหมื่น บาทเองนะครับ
แล้วจะให้พี่ทำยังไง
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ พี่จะทำประกันไหมล่ะ
ทำ ทำ พี่ทำ พี่สัญญา พี่จะทำประกันกับน้อง น้อง ช่วยพี่หน่อยนะ
ผมไม่ใช่คนตัดสินใจหรอกนะครับพี่
น้อง
อุบัติเหตุมักมากับเรื่องเศร้า สามร้อยหกสิบห้า วันเกิดเรื่องเศร้าและความสูญเสียบนท้องถนนกว่า สองหมื่นสองพัน ชีวิต ถ้าคุณไม่อยากเป็นหนึ่งตัวละครในเรื่องเศร้านี้ ใช้ชีวิตอย่าประมาท